คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าประเทศไทยเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสินค้าทางการเกษตรอีกมากมายค่ะมีการส่งออกสินค้าแปรรูปและไม่แปรรูปอย่างเช่นกลุ่มอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งปูปลาอีกหลากหลายรายการด้วยค่ะ และกลไกที่สำคัญนะคะในการผลิตไม่เพียงแต่ใช้เครื่องจักรกลเท่านั้นในห่วงโซ่นี้ยังคงมีแรงงานมนุษย์เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักค่ะในกระบวนการผลิตและส่งออกสินค้าหลากหลายรายการไปยังต่างประเทศด้วยซึ่งกลไกด้านแรงงานมนุษย์นั้นนะคะควรจะมีเรื่องของลิมิตและขอบเขตการทำงานที่อย่างชัดเจนด้วยค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา มีการเผยแพร่รายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ หรือ ทิป Report ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยยกระดับประเทศไทยเป็น Tier สอง จากระดับ Tier สอง Watch List ค่ะ หรือประเทศที่ต้องจับตามองในเรื่องของการค้ามนุษย์ ในขณะที่หลายประเทศเพื่อนบ้านเราดิ่งลง Tier สาม ซึ่งเป็นระดับที่เลวร้ายมากยิ่งขึ้น และเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็ก สตรี ครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทพนัญชัยชื่นใจธรรม ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต หรือ TICAC ได้ร่วมให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกา พร้อมกับหน่วยงานภาครัฐและ เอ็น จี โอ ภาคีหลายภาคส่วนของไทยที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ การประชุมหารือปฏิบัติการปราบปรามการค้ามนุษย์ และปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต และจัดการกับการเพิ่มขึ้นในการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กณห้องประชุมศรียานนท์ชั้นสอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะวันนี้ก็ต้อง ใช้โอกาสนี้นะครับนะเท่าที่เรามีเวลานะครับนะผมก็จะพยายามเอ่อ เอารายละเอียดทั้งหมดนะครับในการปฏิบัตินะครับในการทำงานนะครับของประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้เราทำงานในรูปแบบของการบูรณาการนะครับนะเราแบบเคลื่อนร่วมกัน นะเรา ไม่ได้แยกกันไม่ใส่โลนะครับเหมือนในอดีตนะครับวันนี้ผู้ด่วนที่เข้ามานะครับมีทั้งกระทรวงมหาดไทยนะครับมีทั้ง สำนักงานป้องกันปราบปรามการทุจริตและฟอกเงิน มีทั้ง ในส่วนของสำนักงาน ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นะครับและในส่วนของ ป้องกันปราบปราม ทุจริตและทุจริตชอบนะครับของราชการนะครับ นะและรวมถึงในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับล้วนแต่เป็นหน่วยงานในการบูรณาการในการขับเคลื่อนทั้งหมดแล้วก็สิ่งสำคัญที่เราทำงานร่วมกันมาตลอดก็คือ เอ็น จี โอ คือภาคประชาสังคมนะครับซึ่งเราทำงานร่วมกันอย่างเปิดเผยและโปร่งใสนะโดยใกล้ชิดนะครับและเพราะฉะนั้น จากการทำงานที่ผ่านมานะครับนะก็ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยได้รับการยกระดับนะครับจาก tier สามนะขึ้นมาเป็น tier สองนะครับส่วนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นความมุ่งมั่นนะครับของประเทศไทยที่เราจะขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปอย่าง ชัดเจนนะครับแล้วก็ ดำเนินการในด้านการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะเรื่องแรงงานเด็กนะครับเรื่องแรงงานบังคับนะอย่างก้าวกระโดด
สาระสำคัญก็คือประเทศไทยได้มีการเสนอจุดยืนที่หนักแน่นในการกวาดล้างปราบปรามการค้ามนุษย์ในทุกรูปแบบโดยจะมีการบูรณาการทุกภาคส่วนให้มีความรู้และตระหนักถึงการหยุดยั้งและตัดตอนการค้ามนุษย์ ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวในการประชุมถึงความสำเร็จในโครงการต่างๆเน้นอบรมผู้ปฏิบัติในท้องถิ่นและจังหวัด การบังคับใช้กฎหมายอย่างก้าวกระโดดและจากที่ผ่านมาเรามีรายงานจับกุมที่มากขึ้นเพราะมีหลายหน่วยงานให้ความร่วมมือเรามีเป้าหมายของการอบรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปีหน้าซึ่งสิ่งที่จะอบรมพูดถึงแนวทางการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ในสายงานประมง และการหยุดเป็นทางผ่านของแรงงานข้ามชาติที่ผิดกฎหมายที่จะใช้ให้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปประเทศที่สามให้ทุกภาคมีความรู้เหมือนกันโดยในกลางปีหน้าคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับนะ ก็ได้มอบหมายให้ ให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของ แรงงานบังคับนะหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายด้านแรงงานนะฮะของกระทรวง แรงงานประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะเดินทางมาเยือนประเทศไทยนะครับแล้วก็มารับฟัง แลกเปลี่ยนนะฮะข้อคิดเห็นมาติดตามการทำงานของประเทศไทยนะครับ วันนี้ในส่วนของ กระทรวงแรงงานของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไปมาหลายหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็มายังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเราก็เชิญทุกส่วนในหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับอัยการศาลแล้วก็ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ ดี เอส ไอ แล้วก็ปปงรวมถึงปปชนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือ เอ็น จี โอ นะครับนะเพื่อจะให้สหรัฐเนี่ยได้เห็นว่าเราทำงานใกล้ชิดกับ เอ็น จี โอ อย่างเข้มข้นนะครับณเพราะฉะนั้นวันนี้จากสถิติทั้งหมดนะครับที่เราได้แสดงเขาเห็นเนี่ยนะครับนะรัฐบาลสหรัฐเนี่ย มีความ
พึงพอใจในเรื่องของจำนวนการปราบปรามยอดสถิติที่สูงมากกว่าในห้วงสิบปีที่ผ่านมารวมกันนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยผมเองก็ได้เสนอให้ทางรัฐบาลสหรัฐนะทางผู้แทนของผู้ประเมินนะครับของกระทรวงแรงงานเนี่ยนะ เพื่อถอนเราออกจากบัญชีแบ็คลิสต์นะในส่วนของกุ้งอาหารทะเลนะเครื่องนุ่งห่มอ้อยนะครับแล้วก็สื่อลามกนะครับนะซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือสื่อลามกเด็กนะครับนะเพราะผมทำให้เขาเห็นว่าเรามีการบังคับใช้กฎหมายอย่างก้าวกระโดดนะมีการคุ้มครองเหยื่อนะครับนะก็เลยแจ้งทางสหรัฐเขาทราบว่าในมาตรการที่เราทำวันนี้เนี่ยเราก็ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขา กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เขาเนี่ยเพื่อถอนเราออกจาก บัญชีแบ็คลิสต์ทั้งหมดนะครับนะเพื่อจะทำให้ ผู้ประกอบการ ในภาคประมงเนี่ย และอาหารทะเลเนี่ยนะได้ มีโอกาสส่งสินค้าต่างๆออกไป ยังประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้อย่าง ยั่งยืนนะครับ